เออบ่ได้ ที่เบิดแผงนี่ขายดี มันเบิดดอก
แอบดูใครอะ ตกอีกแล้วฟ้าร้องหึมหึม ตกทุกวันเลยฝนเนี่ย คุณหนู กินขนมไหมวันนี้ ทำไมสลึมสลือ วันนี้พี่หวานนอนแต่เช้าเลยพี่หวาน เสียงฟ้าร้องฝนจะตก หึมหึม ฟ้าร้องหึมหึม กลางคืนไม่นอนเป็นอย่างนี้แหละอาการ อาการก็จะสลึมสลือแบบนี้แหละไม่ตื่น เสียงฟ้าร้อง หึมหึมเสียงฝน ได้ยินเสียงคนนะทำท่าตื่น ไม่ตื่นละ ตื่นเปล่า เลียปากเล็บๆดูท่านอนดิ ลงไหม จะลงหรือเปล่า วันนี้จะกินใช่ไหม ขนเริ่มยาวอีกแล้วดูขนดิ ตอนเด็กๆนี่ขนฟูน่ารักมากเลยพอโตแล้วขนยาวไม่ได้ต้องตัด ใช่ไหมเด็กน้อยเด็กน้อย เด็กน้อย เมื่อวานไอ้วันก่อนอารมณ์ไม่จอย อุ้มออกไปข้างนอกจะให้ไปดูสูดอากาศซะหน่อยที่ไหนได้แว้งกัดมากัด ที่อย่างเงี้ยให้เกา ชอบให้เกา ไม่ลุกเหรอ ขนนิ่มนิ่มขนนิ่มเหมือนสำลี ขนอ่อนนิ่ม ไม่ได้เช็ดหูให้หลายวันแล้ว นอนไม่ตื่นเหรอ ไหนดูหน้าสิ ดูหน้าหน่อยสิ <laughs> มาหน่อยเอ้ยมาหน่อยเอ้ย ชอบนักมีคนเกาให้เนี่ยมีคนเกาคางให้นี่ชอบ เกาคางเกาหู ที่นอนนี้ที่นอนพี่หวานน่ะชอบเหรอ พี่หวานเขาไม่นอน พี่หวานนี่มีที่นอนหลายอันแต่ไม่ยอมนอน เอ๊ะ ลุกหรือเปล่า ไม่ลุกเหรอ ไม่ตื่นเหรอ เลียปากเล็บเล็บ เล็บเล็บเลียปากเล็บเล็บ แม่มันนี่น่ารักน่ารักแม่โกปิ แต่ว่าแยกอยู่แม่ไปอยู่ลพบุรีเอ้ยแม่อยู่สิงห์บุรี ส่วนลูกก็อยู่ลาดพร้าว มีพี่น้องหกตัวแต่ไม่รอดสักตัวมีโกปิรอดอยู่ตัวเดียว เป็นการผสม ผสมสายพันธุ์ คือมีแม่เป็นโกปิโกปิซื้อมาซื้อมาแล้วก็อยากได้ลูกมันก็เอาไปผสมพันธุ์ พอผสมแล้วคลอดออกมาทั้งหมดหกตัว รอดตัวเดียว รอดโกปิตัวเดียว เขาบอกมันติดยากเลี้ยงยากมิน่าเขาถึงขายแพงตัวหนึ่ง กว่าจะติดกว่าจะได้ แม่มันน่ารักแม่มันตัวนี่กลมบ๊อก ไม่เหมือนแม่เอ้ยไม่เหมือนลูกเลยเนี่ย ลูกหน้าตาน่าเกลียด แต่แม่นี่น่ารักตากลมบ๊อกใส ลูกออกมานี่อะไรก็ไม่รู้เนี่ย เอาแม่มันมาอยู่ด้วยปีหนึ่ง แม่มันรำคาญ ใช่ไหม รำคาญไอ้โกปิมันเล่นแรง แม่วิ่งขึ้นข้างบนก็ไล่วิ่งตาม สุดท้ายเขาเลยแยกแม่แยกลูกออกนะ โกปิมันเล่นแรง แม่เลยไปอยู่สิงห์บุรีเลยเขามีที่วิ่งมี สนามวิ่งเล่นส่วนไอ้ตัวนี้ก็อยู่แต่ในห้องอยู่แต่ห้องแอร์ ออกข้างนอกก็ไม่ได้ <laughs> ออกข้างนอกก็ขี้กลัวได้ยินเสียงอะไรก็ใจเสาะดูสิดูสิพอเราเล่นเห็นไหมเนี่ยท่าทางเนี่ยดุ ดุอารมณ์ดุมากเนี่ยดูตาดิ ดูตาดิ เวลาไม่สบอารมณ์ ไปแล้วล่ะไม่กวนแล้วล่ะ กินไม่ขนมกินก็ลงมา ไปละ